เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับโถงฮีโร่รอบนี้นะครับแบ็กสมิธสาวนะมาแบบคือตัวแจกค่อนข้างดีนะ แต่ว่าโดนกระแสเก้าปีแล้วก็กิจกรรมอีกบานเบิกเลยนะทุกคนนะก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าวันศุกร์นี้นะครับผมนะน้องจะมานะครับในเวลา สิบเอ็ดโมงนะจนถึง วันที่ สิบหก นะครับเวลา ห้าทุ่มนะครับผมก็สามารถลงไปเก็บกันได้นะเหมือนเดิมนะครับมีอยู่ สิบ ชั้นด้วยกันนะเก็บหมดได้ สองร้อยห้าสิบ ชิ้นนะครับแล้วก็สุ่มมาได้ ห้า ตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าน้อง น่ากินหรือน่าปั้นนะครับเพราะว่าซีรีส์เนี้ยหลายตัวค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต พาไปดู skill ของทุกๆตัวแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาพูดถึงภาพรวมให้ฟังเพราะว่าลมน้ำไฟเอ้ยลมไฟนะผมก็ปั้นเหมือนกันนะทุกคนนะมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไป แล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่ น่าเล่นนะเออน่าเล่นไม่ติดบ้านไม่ได้นะครับเสียงอาจจะดังๆหน่อยนะวันนี้ผมอยู่ที่ทำงานนะครับแล้วก็ยังไม่หยุดสงกรานต์นะ แล้วก็คงไม่ได้หยุดด้วยแหละนะครับ <laughs> ไม่ได้หยุดหมายถึงว่าหยุดจากงานประจำไปทำงาน งานสวนนะอะไรประมาณนี้อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวพามาดูเนาะซีรีส์นะครับผมตัวแจกนะตัวนี้นะครับเป็นสี่ดาวถามว่า skill ทำอะไรได้บ้างเนาะ skill หนึ่งนะฮะโจมตีโดยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้ติดมึนงงหนึ่ง turn นะครับอัพเต็ม เอฟเฟกต์ลดพลังบวกเข้าไปอีกถึงเอ่อสามสิบนะครับเพื่อนๆเนาะทำให้มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะติด stun แล้วก็ damage แรงขึ้นนะครับ skill สองเนี่ยนะเป็น skill ที่ใช้เพิ่มพลังนะครับ เพิ่มพลังโจมตีก็คือ buff ดาบแล้วก็ buff ป้องกันก็คือ defense นะครับให้กับพวกทุกตัวเป็นเวลาสอง turn นะครับหากติด gauge ก็จะมีโอกาส สามสิบนะครับ ที่จะทำงานแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันเป็นเวลาสาม turn นะครับและยังสร้างเกราะดูดซับความเสียหายด้วยเป็นเวลาสาม turn นะครับก็เรียกว่า คือถ้าติด gauge อ่ะมันจะมีเกราะนะครับดูดซับความเสียหายเพิ่มขึ้นมาให้เนาะกับพวกตัวนะโดยเกราะเนี่ยนะครับก็จะ โดยปริมาณเกราะจะเป็นไปตามสัดส่วนของเลเวลเนาะอัพเต็ม cooldown นะครับเหลือสาม turn ตรงนี้ดีมากนะสามารถวน turn ได้รัวๆเลยนะครับ แล้วก็ skill ติดตัวนะครับหากพรรคพวกที่มีเอฟเฟกต์นะครับเพิ่มพลังเนาะ ทำการโจมตีศัตรูนะครับจะมีโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะลดพลังป้องกันของเป้าหมายนะครับเป็นเวลาหนึ่ง turn เนาะแล้วก็ เมื่อพรรคพวกนะครับที่มีเอฟเฟกต์นะ เอ่อมีเอฟเฟกต์เพิ่มพลังป้องกันนะครับโจมตีจะมีโอกาสห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะลดพลังโจมตีของศัตรูลงเป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับก็เรียกง่ายๆว่าเป็นตัว sup สุดสุดๆเลยทุกคนเนี่ยก็คือ ลดพลังป้องกันศัตรูด้วยลดพลังโจมตีศัตรูด้วยนะครับถ้ามี buff นี้อยู่เนาะก็เป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะครับ Leader Skill เพิ่มพลังป้องกันให้กับมอนธาตุลมนะครับส่วนใหญ่นะทุกคนนะสามารถเอาไปเล่นได้นะครับ อ่าซีวอลเล่นได้เนาะหรือว่าการใช้งานต่างๆนะที่เราต้องการ buff ดาบ buff def นะครับ buff ดาบ buff def พวกที่ตีแรงตาม defense นะทุกคนอย่างเช่น ถ้าในซีกใช่ไหมเราเจอบ้านในซีกวอลอย่างเงี้ยนะฮะสมมติว่าบ้านใดบ้านหนึ่งแล้วกันนะอันนี้ผมเข้าลองลองลองจิ้มให้ดูนะสมมติบ้านสี่ดาวนะ แต่ว่าไม่ไม่ได้สู้จริงนะฮะอันนี้จิ้มให้ดูนะอ่าอย่างเงี้ย นะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นธาตุลมเนี่ยเป็นไอตัวธาตุลมเล่นได้เนาะ นี่นะตัวนี้ก็ได้นะก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับอืมผมว่าตีแรงตาม defense หมดเลยเนาะมี buff ดาบ buff defense นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ปั้นเล่นได้นะทุกคนนะ อ่ะต่อมานะครับผมเป็นเนี่ยการใช้งานของ ก็จะประมาณนี้นะส่วนลงดันอาจจะ พอใช้ได้นะแต่ว่าถ้าลงดันนะผมแนะนำเป็นตัวพวกเกาะแตกดีกว่านะรับดาบเกาะแตกอย่างสลัดน้ำนะมันจะเหมาะกว่านะครับตัวนี้ก็เรียกว่าใช้เฉพาะทางแต่เก่งอยู่นะ ธาตุไฟนะครับมีเลียมเนาะ skill หนึ่งเหมือนกันนะ skill ที่สองนะครับ skill ที่สองเหมือนกันเลยทุกคนนะก็ buff ดาบกับ buff พลังป้องกันนะครับแล้วก็เหมือนกันทุกอย่างและต่างกับ skill ติดตัวนะครับ skill ติดตัวของธาตุไฟเนี่ยนะก็คือเพิ่มนะครับพลังโจมตีพลังป้องกันแล้วก็มีความเร็ว ให้กับพวกนะครับที่ได้รับอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเอฟเฟกต์นี้จะไม่ทำงานทับซ้อนกับ skill เดียวกันนะครับอันนี้ก็คือดีตรงที่ว่ามันมีความเร็ว เพิ่มให้อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอืม ถามว่าใช้ดีไหมก็เป็นผมผมก็ใช้คู่กันนั่นแหละนะก็คือใช้ทั้งไฟทั้งลมเนาะอย่างเช่นเราไปเล่นกับพวก ตีแรงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะก็ พวกสายอ่าแฟรงค์คอนอย่างเงี้ยก็ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้เนาะหรือว่าอาจจะใช้เป็นธาตุลมก็ได้นะครับก็ skill ไม่ต่างกันมากเนาะแต่ว่าตัวนี้เพิ่มความเร็วตัวนั้นน่ะลดพลังป้องกันแล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรูเนาะต่อมาธาตุน้ำนะครับผม ธาตุน้ำนะธาตุน้ำนะครับผมธาตุน้ำเนี่ย skill สองจะไม่เหมือนนะ skill สองนะครับเป็นการโจมตีทุกตัวมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังป้องกันสอง turn นะครับแล้วก็ หากเอฟเฟกต์เกตนะหากติดนะครับก็จะลดพลังป้องกัน ก็จะลดพลังป้องกันแล้วพลังโจมตีด้วยคือติดหักดาบกับเกาะแตกนะครับอัพเต็ม cooldown เหลือสาม สาม turn เหมือนกันนะแต่ว่าไอในส่วนนี้นะครับมันไม่ได้มีโอกาสเพิ่มให้มันก็แค่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในส่วนของ skill สองนะ skill ติดตัวนะครับทุกครั้งที่ศัตรูติดต้านทานนะเอฟเฟกต์ลดพลังนะครับความแม่นยำของพวกทุกตัวจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบ นะครับและทุกครั้งที่ ทุกครั้งนะครับที่พวกติดเอฟเฟกต์ลดพลังนะครับความต้านทานของทุกตัวจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบ เหมือนกันผมว่า skill passive มันอ่ะมันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะไอ้ตัวเนี้ย ก็แนะนำว่าไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับผมพบว่ามันแค่ยี่สิบเองอ่ะ คือค่อนข้างเชียร์ธาตุไฟกับธาตุลมมากกว่านะก็สามารถเลือกได้นะแล้วก็ธาตุไฟนะครับธาตุไฟเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไปลงในส่วนของ บี จี ไฟได้นะเพราะว่ามัน buff ดาบ buff defense นะครับผมก็ค่อนข้างดีเลยนะสามารถยืนแทงแถวหน้าได้นะครับโดยใส่ rune ไฟนะโดยใส่ rune ไฟเนาะสามสองเซตนะแล้วก็วิวหนึ่งหนึ่งคู่นะครับไฟสองวิวหนึ่งนะไปยืนนะครับไปยืนยืนข้างหน้าได้เลยนะคอยคอย buff ให้เพื่อนนะครับผมอ่ะต่อมาธาตุแสงนะธาตุแสงเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีนะครับธาตุแสงเนี่ยก็คือ skill หนึ่งเหมือนกันนะ skill สองเหมือนกันต่างที่ skill สามนะครับ skill สามเนี่ยจะเป็นการลดเวลา cooldown นะของทุกตัวลงหนึ่ง turn นะครับแล้วก็เพิ่มระยะเวลาเอฟเฟกต์ลดพลังที่ มีอยู่นะครับหนึ่ง turn เนาะหากติดเกตนะจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำงานแล้วก็ลด cooldown ให้กับพวกทุกตัวอีกหนึ่ง turn นะครับแล้วก็ยังสามารถเพิ่มระยะเวลาของเอฟเฟกต์ เสริมพลังนะอีกหนึ่ง turn นะก็อัพเต็ม cooldown เหลือห้า turn คืออันเนี้ย skill เนี้ยดีมากนะครับอาจจะไม่ค่อยเห็นน้องอาจจะไม่ค่อยเห็นคนใช้นะแต่บอกว่าตัวนี้ลงดันได้ดีเพราะมันสามารถรี cooldown ให้เพื่อนได้เรื่อยๆเนาะอย่างเช่นหนอนสีดีมากครับผมคือแจ่มเลย the best เลยนะในตัวลงดันเนาะ ต่อมาครับเดโบล่าครับผมคือตัวเนี้ยบอกเลยว่าเป็นที่สุดอะที่สุดของที่สุดแล้วนะสำหรับซีรีส์คอนนะครับใครมีก็บอกเลยว่าคุณควรอัพ skill เต็มนะ skill หนึ่งนะตีนะครับ มีโอกาสมึนงงนะอัพเต็มนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ skill สองนะครับ skill สองเนี่ยเหมือนกับธาตุน้ำเลยนะก็คือมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ลดเกราะนะแล้วก็ถ้าเกิดติดเกจก็จะลด หักดาบด้วยนะครับผม skill ติดตัวนะเด่นตรงนี้ทุกคนคือเด่น ดีของดีงามที่สุดแล้วนะก็คือเพิ่มเอฟเฟกต์ที่ลดพลังโจมตีนะครับลดพลังป้องกันแล้วก็ลดความเร็วของศัตรูนะครับ ที่ได้รับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเอฟเฟกต์นี้จะไม่ทำงานทำอ่าทับซ้อนกันนะครับบอกเลยว่าแค่มีน้องยืนอยู่ในทีมอะ damage แบบพุ่งพล่านนะพุ่งพรวดเลยนะทุกคนนะอ่า นะครับ leader skill เนาะเพิ่มพลังป้องกันให้ monster ธาตุมืดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เรียกว่าซีรีส์นี้ผมว่าเก่งที่สุดแล้วนะใครมีเดโบล่าทุกคนอัพ skill เดโบล่าให้เต็มนะลองลงมาก็ผมเชียร์ค่อนข้างเชียร์ธาตุไฟมากกว่านะมันลงสามหัวมันลงอะไรได้ด้วยเนาะต่อมาก็ธาตุลมนะครับอืม แต่ถ้าแสงนะถ้ามีแสงนะเนี่ยคุณก็ตัดสินใจเองแล้วกันอาจจะเป็นแสงนะมืดแสงแล้วก็ไฟลมน้ำอะไรประมาณนี้นะสำหรับการปั้นกันอัพ skill การเล่นเนาะป่ะเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูทุกคน เดี๋ยวผมลองเล่นธาตุมืดให้ดูนะเผื่อใครอยากได้นะฮะ เดี๋ยวเราขอ refresh บ้านก่อนหาบ้านเข้าก่อนเนี่ยขอหาบ้านเข้าก่อนนะ เออ ฝั่งตรงข้ามไม่มีเร่งเนาะฝั่งตรงข้ามไม่มีเร่งนะเดี๋ยวผมใช้ทีมนี้นะครับอันนี้คือตัวที่ผมใช้ลง บี เจ ไฟ นะเนี่ยใครจะทำ บี เจ ไฟ ทำแบบผมก็ได้นะช่องช่องนี้อาจจะเปลี่ยนเป็น เอช พี ก็ได้นะครับอันนี้ผมใช้ไฟสองชุดนะครับ ไฟสองชุดเพิ่ม damage เพราะพวกอีกแปดก็เป็นสิบหกเนาะแล้วก็วิวนะครับเพราะว่าเอาไปลงใน บี เจ ไฟ มันมี skill ติดตัวนะเดี๋ยวมันโดนบอกเออโดนใบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองเล่นดู แต่ก็ไม่รับประกันนะว่าจะเร็วกว่าฝั่งตรงข้ามหรือเปล่านะครับระหว่างพลลมกับออมืดผมนะเนี่ยฝั่งตรงข้ามกดมาก่อนไม่เป็นไรนะครับ ผมก็เร่งไปนะอันนี้ข้อดีของฝั่งนี้คือเร่งถามว่าทำไมยังต้องใช้สลัดนะครับเพราะว่า สลัดน้ำมีวับตากอแตกเนาะส่วนตัวเนี้ยนะฮะผมตัดใครก่อนเนี่ยตัดตัวนี้แล้วกัน ส่วนในตัวเนี้ยผมเอามายืนสวยๆในสนามไม่เฉยนะตัวธาตุมืดนะฮะเอามายืน buff อย่างเดียว แรงไหมทุกคนเนี่ยดูดิเห็นเห็นไหมคือธาตุมืดอะบอกเลยว่ามันดีงามพระรามแปดมาก <laughs> ดีงามพระรามแปดนะฮะ พระรามอื่นได้ไหมก็ก็ได้มั้ง ส่วนเราแยกจิ๋วโจมนะครับธาตุไฟเนี่ยเนี่ยอันนี้ผมใช้ธาตุมืดเนาะส่วนทีมเนี้ยถ้าเกิดคุณมีธาตุไฟใช่ไหมหรือธาตุลมอ่ะคุณอาจจะเปลี่ยนมาแทนก็ได้นะจะได้มีวับดาบนะครับในส่วน ของจุดนี้เนาะนะฮะอาจจะเปลี่ยนแทนตัวใดตัวหนึ่งก็ได้เปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนแทนตัวนี้ก็ได้แต่ว่า damage ผมมันพอไงผมก็เลยไม่ได้ใช้นะก็ใครที่เป็น ไอ ดี ที่แบบเริ่มทำ บี เจ ไฟ นะครับสามคนเนี่ยลงคนเดียวไม่ใช่สามคนคนเดียวนะลงแบบสามทีมนะครับผมก็ไปปั้นได้นะธาตุไฟธาตุลมนะครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผมอ่ะสำหรับ วันนี้เนาะตัวแจกนะครับถุงฮีโร่นะกินหรือปั้นก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้BLUECHANELด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ